โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะฮะ กับเกม Raft มาอยู่กลางแพกันอีกแล้วใน part ที่สองนะฮะ กับน้องหลาม part นี้จะมาทำอะไรต่อก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆ วางแผนว่าจะขยายแพนะฮะ เขาเรียกว่าแพนะ ขยายแพให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะฮะ โดยที่เราต้องรอขยะพวกนี้มันลอยเข้ามานะฮะ มีน้องบอกว่าให้ craft กล่องเก็บของนะฮะ ผมก็เพิ่งเห็นตอนท้าย part นะว่ามันมีกล่องเก็บของให้ craft ด้วยไง แล้วแบบแบบว่าวางผิดฝั่งไง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บพวกเหล็กพวกไม้นะฮะ รู้สึกว่าเหล็กนี่จะค่อนข้างเยอะมากนะ part ที่แล้วเกือบตายนะฮะ ขวาน bug นะฮะ ขวานหายไปทำให้ไม่สามารถตัดต้นมะพร้าวได้นะ เป็นอะไรที่แย่มากเลยนะฮะ ปึ๊บ นะเดี๋ยวเราเก็บของไปอย่างนี้เรื่อยๆแหละนะ แล้วก็มีเนื้อฉลามนะฮะที่ดองค้างไว้นะ เอาไว้แบบฉุกเฉินนะ จะได้มากินได้ ปึ๊บ ดื่มน้ำครับผมเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ต้องรอของพวกนี้ลอยมาเรื่อยๆนะฮะ น่าจะสักพักเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะขยายต้นมะพร้าวเพิ่มนะฮะ แต่ก่อนอื่นเราจะขยายแพก่อนนะ โดยการทำพื้นที่ให้มันกว้างๆขึ้นมากกว่าเดิมนะฮะ พื้นที่จะกว้างมากกว่าเดิมเราจะต้องมีเชือกปริมาณมากเลยนะฮะ ก็ก่อนอื่นทำพื้นบริเวณนี้ให้มันแบบว่ามีความ balance ก่อนนะฮะ โอเคนะฮะ เหลืออีกนิดนึงนะ เดี๋ยวเราหาเชือกเพิ่มนะฮะ มันเกมดักขยะนี่หว่า Raft เป็นเกมดักขยะนะฮะ จริงๆมันคือต้นมะพร้าวนะฮะ ไม่ใช่ต้นปาล์มนะ แต่ว่ามันเขียนว่า palm seed เพราะว่ามะพร้าวน่ะเป็นอ่าพืชตระกูลปาล์มนะฮะ ตามที่จานวีได้บอกไว้ ทำอะไรได้บ้างตอนนี้ เราสามารถทำเชือกเพิ่มได้สามอัน แล้วก็ปลูก tree crop pot เพิ่มอีกอันหนึ่งนะฮะ จัดไปสิครับ สามารถหมุนได้ด้วยนะ หมุนทำไมก็ไม่รู้นะฮะ มีอยู่สองทิศ โอเค วางไปดิครับ ก็วางเมล็ดฉลามยังไม่มาหาเรื่องเราเท่าไหร่นะตอนนี้ถือว่าชิวๆไปนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ ผมว่าน่าจะโตสุดแล้วแหละ เฮ้ยยังว่ะยังว่ะ ง่ายไปตอกต่อมันเดี๋ยวมันไม่โตนะรออีกแป๊บหนึ่งนะฮะ ฉลามบอกว่ามาแล้วแหละ มันมาแล้ว เอาหรือเปล่าอืออืออือแทะไม้ทำไมนะ ซ่อมได้นะฮะ อ่าในการเปลี่ยนโหมดเป็น repair นะฮะ จะใช้ plank หนึ่งอันนะฮะ โอเค ตอกไปครับผม เออ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ต้องกดค้างนะฮะ กดทีละครั้งมันไม่ได้ โอเค ได้แล้วนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยลูกมะพร้าวตกน้ำ ดำน้ำลงไป เอา ได้ไหม ได้ครับผม อ่ะ เรามาตีกันต่อฮะ ปุ๊บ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  มะพร้าวเนี่ยแหละฮะ คือสิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้นะ เป็นอะไรที่ดีที่สุด อย่ากลิ้ง เดี๋ยวต้องทำรั้วล้อมไม่ให้มะพร้าวกลิ้งตกแล้วมั้งเนี่ย นะ เรามาปลูกเพิ่มอีกสักต้นดีกว่า นะ มะพร้าวนี่แหละคือสิ่งที่สุดยอดนะฮะ ปลูกอีกสัก สามต้นไปเลยนะ เอาให้มันเยอะๆ <laughs> นะ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ทรัพยากรทางธรรมชาตินะฮะ ต้นมะพร้าว นี่ นี่นี่อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อุ้ยดูเหมือนว่าตัวละครเราจะหิวน้ำนะฮะ ไม่ใช่ปัญหา เรามีมะพร้าวนะฮะ งำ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  เต็มมาเลย <laughs> นี่ก็มาเก็บซากทรัพยากรทางธรรมชาตินะฮะ ที่ลอยมา ไม่รู้ว่าใครประทานมาให้ แต่ผมว่าบริเวณเนี่ย มันครอบคลุมไม่ถึงนะฮะ เดี๋ยวเรา ขยายแหเพิ่ม ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม ผมว่าน่าจะได้ตัวถึงอยู่นะ โอเค ฉลามมาครับผม อย่ามากัด ไม่ให้กัด นี่ไงแหละ นี่ไงแหละ แทงท้อง นี่ไงล่ะ ซ่อมครับผม นี่กัดไป หายไปเยอะมากเลยนะ โอเค ทีนี้เราก็มาเก็บ ซากทรัพยากรทางธรรมชาติที่ลอยมานะฮะ ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ปล่อยให้มันลอยมาขนาดนี้ งงมาก และช่องเก็บของก็จะเต็มอีกแล้วนะ เนื่องจากว่า ช่องเก็บของเนี่ยมันน้อยนิด เห็นเราเก็บของที่ไม่จำเป็นอย่างเช่นเศษเหล็ก แล้วก็เมล็ดมะพร้าวนะฮะ ปลาตัวนี้ก็เก็บไปเถอะ ก็เศษเหล็กปุ๊บ นะ แล้วก็เศษเหล็กนะฮะ แล้ว แล้วก็เศษเหล็กอีก เศษเหล็กเยอะเหลือเกินนะ เหล็กเยอะมาก เอาไปทำอะไรได้บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ โอเค ถ้าเกิดผมดักไอเทมแบบทำทางไม้ยาวๆไปแล้วไปดักตั้งแต่ต้นสายนี่ มันจะได้ไอเทมเร็วกว่าหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะฮะ เพราะว่ารู้สึกว่าไอเทมมันจะ spawn บริเวณนู้นนะฮะ จะ spawn แบบว่า ไม่ใกล้ไม่ไกลนะฮะ โอเคฮะ เราพอจะมี ลบพอที่จะปูพื้นบริเวณนี้นิดนึง นะ ได้อยู่นะ อีกนิดนึง อีกนิดนึงจะครบร่องแล้วนะฮะ อยากให้มันครบไป เดี๋ยวให้ต้นไม้เซตนี้โตเมื่อไหร่นะ ผมว่าทรัพยากรน่าจะเยอะพอที่จะขยายบ้านแบบสบายๆเลย ขยายแพนะฮะ เหมือนว่าฉลามมานะฮะ มาหรือเปล่า แฮ่แฮ่แฮ่ยังไงดี แฮ่แฮ่มาเปล่า มาเปล่า มาเปล่า แฮ่ไม่มาฮะ มีความยึกยัก นะ เราไม่สามารถเดินทะลุได้ด้วยนะ เราต้องเดินอ้อมนะฮะ มาครับผม มาแล้ว ว่าแล้วมันต้องมา อย่ามางับไม้ ไม้ทำยาก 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 ซ่อมแป๊บนะฮะ หายไป หกสิบห้า แต้มเลยนะ อื้อหือ ซ่อมแป๊บ ทำพื้นครับผม โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกัน มาลองทำด้านหน้ากันฮะ โดยที่เราจะปูพื้น ด้านหน้าเพิ่มอย่างนี้ เดินแล้วมันตกไปเนี่ย ตกครับผม โอเค ต้องระวัง ระวังเดินแล้วตกน้ำนะฮะ ไม่ได้นะฮะ ต้อง ต้องเถิบไปอีกช่องหนึ่ง โอเค ปึ๊บ มาเก็บของก่อน นะ ของค่อนข้างเยอะ เก็บไอเทมแป๊บ เวลาเราจะตั้งใจจะทำอะไร มันจะลอยมาเยอะอย่างนี้แหละ ทีนี้เรามาทำพื้นเพิ่มอีก นะฮะ เอ๊ะเราวางพอยังวะ เออเราวางพอแล้วนะฮะ นี่ทำขึ้นไปอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ทีนี้เราก็สามารถต่อชั้นสองได้หรือเปล่า ถ้าจะต่อได้นี่รู้สึกว่าจะต้องทำพื้นข้างล่างก่อน ใช่ไหม แล้วก็ทำพิวล่าที่เป็นเสา ปุ๊บ แล้วทีนี้ก็ทำพื้นอย่างนี้ นี่ฮะถึงจะได้ โอเค เราสามารถมีชั้นสองแล้วนะฮะตอนนี้นะ แล้วก็สามารถแผ่บริเวณออกไปได้ รอบตัว อย่างนี้นะฮะ บริเวณประมาณนี้ แค่นี้เองอะจะทำกล่องเพิ่มนั้นจะต้องใช้แน่นอนฮะ ต้องมีเชือก ปึ๊บปึ๊บขามาก่อน วิฉลามมา อย่ามาทะลึ่งง่ายิ่งเราทำพื้นไกลนะฮะ ยิ่งควบคุมบ้านยากขึ้นเพราะว่า ฉลามมันกัดทุกที่เลย ซ่อมแป๊บ ปึ๊บ หันคนละด้านแต่คนอินดี้ โอเค มะพร้าวน่าจะโตเต็มที่แล้วนะฮะ โตพอที่จะสามารถเพาะพันธุ์เพิ่มได้อีกหลายๆต้นเลยนะฮะ โดยที่เราจะต้องตัดมันก่อน มา มาตัดกัน เยอะขนาดนี้ ทรัพยากรเฟ้อแน่นอนฮะ ปลูกไปสิ เออ ปลูกไปเดี๋ยวค่อยมาเก็บมะพร้าวแล้วกัน นะ น่าจะเยอะมาก เยอะขนาดนี้ เยอะมากเลย ปลูกต่อ โอเค ปึ๊บ โอ้โห นี่มันเกมตัดต้นไม้ใช่ไหม Raft เป็นเกมตัดต้นไม้ <laughs> ปลูกไปสิครับ โอเค ตัดต่อครับ โอ้โห มันเยอะจังเลยทรัพยากร ผมว่าอีกหน่อยต้นไม้มันจะเยอะ จนแบบว่าเราตัดยังไงก็ไม่หมด ตัดเสร็จปุ๊บปลูกปุ๊บ หันไปทีต้นแรกที่ตัดคือแบบโตแล้ว อะไรประมาณนั้น ตัวละครเริ่มไอนะฮะ หิวน้ำ โอเค รอก่อน รอก่อนนะ ตัดเลยนะฮะ ตัดเลยนะฮะ อุ้ยมะพร้าวตกใส่หัว อุ้ยช่องเต็มนะฮะ ช่องเต็ม ช่องเต็ม โอเค เดี๋ยวเราเอาของมาเก็บก่อนนะฮะ อะไรที่ไม่จำเป็น อย่างเช่นเมล็ด แล้วก็เมล็ด ลูกมะพร้าวนี่รู้สึกว่าจะกิ้งหายไปหมดแล้วนะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเรามีเยอะ <laughs> สบายแล้วชีวิต โอ้โห แล้วแบบของแบบปึ๊บปึ๊บ เก็บทีเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วิช่องเต็ม ช่องเต็ม ตายแล้ว คราฟเชือกก่อนนะฮะ นี่ไงล่ะ เราทำพื้นชั้นสองเพื่ออะไรวะเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ มีอะไรพิเศษหรือเปล่า มีอะไรพิเศษหรือเปล่านะ โอเคฮะ เราสามารถต่อได้รอบตัว รอบตัวของเสาพิล่านะฮะ เนี่ย ข้างล่างนี้ต้องแผ่เข้าไปอีกนะฮะ ปึ๊บ เราทำเป็นทางเดินสูงๆกว้างๆดีกว่า จะได้แบบเดินสบายๆนะฮะ ชึบ แล้วก็ ฉลามมาหรือเปล่า มาครับผม ใครให้มากัดอะไรตรงนี้ อื้อ กัดอะไรตรงนี้ กัดอะไร กัดอะไร ไปตายครับผม กลายเป็นอาหารข้าซะ อาหารอันโอชะ เนื้อฉลามยังไงล่ะ มาโอเคทำทางขึ้นไปเลยนะฮะ เอ๊ะ มีอะไรให้คราฟอีกเปล่า มีกำแพง มีหน้าต่างนะฮะ โอเค เราสามารถทำกำแพงทำหน้าต่างได้ Windows จะมีหน้าต่างเป็นร่องๆนะฮะ มีแค่นี้เองเหรอ นะ โอเค งั้นเราวอลไปเลยแล้วกัน ตรงนี้เป็นหน้าต่างแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวผมว่าจะแผ่พื้นข้างหลังไปอีกช่องหนึ่งนะ จะได้กว้างๆกว่านี้นะฮะ ปึ๊บ เนี่ย ที่คิดไว้ ชึบ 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 อย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลยนะ <laughs> แล้วก็ เก็บทรัพยากร เฮ้ย อันนี้ลืม ลืมปลูกได้ไงวะ มานี่ ทรัพยากรต้องปลูกนะฮะ ไม่ได้ ไม่ได้ นะ แล้วพื้นเรานี่วางแบบคนละลายด้วยนะ มีลายขวา มีลายนอน คนงง งงมาก โอเค เดี๋ยวเราต้องทำทางเดินตรงนี้เพิ่มแล้วแหละ นะ เพราะว่ามันเดินลำบากนะฮะ โอเค ทำพื้นเพิ่ม กรึ๊บ นะ ทรัพยากรค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะ แต่ก็ยังไม่พอนะ ต้นมะพร้าวโตแล้วครับผม นี่คือการโตของต้นมะพร้าวรอบที่สอง มา รอบนี้ ทรัพยากรจะเฟ้อหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ แต่ที่แน่คือหิวนะฮะ กินมะพร้าวเพิ่ม อืม เต็ม แล้วก็ตัดต้นไม้ก่อน ลืมเลยนะฮะ ต้องตัดต้นมะพร้าว โอเค ต้นนี้ยังไม่โตนะฮะ ลืมปลูกนะฮะ โอเค แล้วก็มาไล่แพลนให้มันโตพร้อมๆกันไปเลย ฉลามมาครับผม อย่ามากัด อันนี้แพง อันนี้ครับยาก ตายไป เอาบักครับผม ไม่สามารถแทงได้ บ้าไปแล้ว โอ้ย บ้าไปแล้วนะฮะ บักนะฮะ นี่ห่อเรากลายเป็นแท่งไม้ เพราะว่ามันพังหรือเปล่า ห่อเรามันพังเหรอ ครับใหม่ก็ได้นะฮะ อ้าว บักรับประทานครับผม เดี๋ยวเราออกเข้าใหม่แป๊บ โอเค ห่อเรากลับมาแล้วนะฮะ แล้วเราก็เสีย อันนี้ไปแล้ว เสียใจมาก เนื่องจากว่าบักรับประทานนะฮะ ทำให้ไม่สามารถต่อกรกับฉลามได้ทัน แปะเอากลับขึ้นมา ปึ๊บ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  จะทำชั้นสองนี่คือแบบต้อง ต้องทำพื้นข้างล่างก่อนอะ เปลืองปะล่ะ โคตรเปลืองเลย <laughs> ถามใจตัวเองดูว่าเปลืองไหมนะ แต่ก็อยากทำใช่ไหม เพราะว่ามันแบบ สวยงามตะการตานะฮะ ปึ๊บ นี่สุดยอดไปเลย นี่มาอีกต้นหนึ่งครับผม มาจะวางห่างๆนิดหนึ่งนะ จะได้แบบว่า เดินผ่านได้นะฮะ ประมาณนี้ได้ไหม เออ ประมาณนี้แหละเดินผ่านได้ ตรงนู้นเดินไม่ได้นะ เพราะว่าติดกันเกินไปนะ ตัวละครเราจะหิวนะฮะ เต็มครับผม <laughs> ได้อีกต้นหนึ่งแล้วครับผม ปลูกบริเวณนี้ไปเลย ให้มันห่างๆนิดนึงนะฮะ ถ้าติดกันไปมันจะไม่สามารถเดินได้ โอเค อันนี้เดินได้ครับผม มา ตัวฉลามมาอีกแล้ว อย่ามากัดไม้ รอบนี้หอไม่บักแล้วเว้ย มา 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 ผมว่ามันค่อนข้างใช้เยอะมากเลยนะ ซ่อมทีหนึ่งดูดิ ซ่อมทีหนึ่งใช้ประมาณแบบว่า สี่ถึงห้า ไม้นะฮะ แต่ว่าถ้าคราฟใหม่เนี่ย มันจะใช้ไม้แค่สองอัน แต่ว่าใช้เชือกอันหนึ่งเลยนะฮะ ก็ลองคิดดูว่าอันไหนคุ้มกว่า โอ้ย ไม่มีไม้ครับผม เดี๋ยวรอต้นมะพร้าวเซตนี้โตนะฮะ แล้วทำไมเราไม่ปลูกวะเนี่ย ลืมปลูก ไอ้บ้าเฮ้ย ทำมาแต่ไม่ปลูก ได้มาแล้วครับผม ไม้แบบพึบพับนะ ไม้เซตนี้นะฮะ จะทำให้เราสามารถขยายต้นมะพร้าวเพิ่มได้อีกหลายต้นเลยนะฮะ ต้นมะพร้าวเยอะจังเลย อุ้ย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 ตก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  บ้าไปแล้ว โยนเชือกทิ้ง ช่องมันเต็มนะฮะ ทำไงดีช่องมันเต็มต้องคราฟแล้วแหละ ช่องเต็มแบบนี้นะ ทางเดียวที่จะขยายพื้นได้นะฮะ ก็คือต้องทำพื้นข้างล่างเพิ่ม อย่างนี้นะฮะ ทำออกมาอย่างนี้ก่อนเลย เปลืองไหมนะ พื้นไม้สองชั้นโคตรเปลือง โอเค เราได้ใบปาล์มมาพอประมาณที่จะทำเชือกได้อีกนิดนึงนะฮะ แล้วก็ทำพื้นเพิ่ม โอเค พื้นตรงนี้เต็มแล้วนะฮะ โอ้ ร่วง โอเค ตรงนี้ไปมีสี่ต้นแล้วนะฮะ บริเวณนี้สามารถเดินผ่านได้นะ อยากได้สักสองสามต้นนะฮะ บริเวณนี้ โอเค ได้ต้นมะพร้าวมาอีกต้นหนึ่งแล้วครับผม นั่นเดี๋ยวเราจะวางด้านบนต่อนะฮะ นี่วางตรงนี้เลย กรึบ นะ สามารถเดินได้นะฮะ โอเค เดินผ่านได้ทุกช่อง ต้นมะพร้าวใกล้จะโตอีกแล้วนะฮะ เฮ้ย บริเวณนี้โตหมดแล้ว แล้วเราก็เดี๋ยวเราปลูกใหม่พร้อมกันนะฮะ จะได้แบบไม่ลืมนะฮะ ไม่ลืมเก็บไม่ลืมปลูก ชึบ โอเค ปลูกตรงนี้ไปเลย กรึบ แล้วเราก็ตัดสามต้นนี้ก่อนนะฮะ แล้วเราก็จะไปตัดห้าต้นล่าง แต่เราต้องหว่านเมล็ดก่อนนะ ห้ามลืมนะฮะ แต่ผมว่าช่องเต็มแน่นอน จังหวะนี้จะเหลือช่องเก็บของให้เราหรือไม่ต้องมาดูกัน โอเค เรามาหว่านเมล็ดกันฮะ ปึ๊บ แล้วก็เก็บลูกมะพร้าว อันที่สามารถเก็บได้นะฮะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องมีเยอะขนาดนั้นละ ช่องค่อนข้างล้นเฟ้อ เฟ้อไปสุดๆเลย ต่อไปนะฮะ ข้างล่างโตแล้วครับผม นะ ก่อนที่เราจะมา ตัดต้นมะพร้าวนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราขยายพื้นที่ก่อนนะกัน เพราะว่าช่องจะเต็มแล้ว ปึ๊บ นี่อย่างนี้เลยฮะ ขยายพื้นที่แบบขั้นสุด เรียบร้อยครับผม ทีนี้ ก็ถ้าเกิดมีเหลือก็จะทำต้นมะพร้าวเพิ่มอีกสักต้นหนึ่ง ปักไปเลย ก็หว่านเมล็ดครับผม เดินผ่านได้ไหม ได้ครับผม โอเค ข้างล่าง ขยะลอยมาเป็นกองแล้ว เยอะเหลือเกิน เยอะ ฉลามมาครับผม นี่ฮะ อย่าปล่อยให้ฉลามกัดไม้แม้แต่แผ่นเดียว ไม่ยอม ไม่ยอม ตายไปซะ กัดไปประมาณ สามสี่ ที ตัดต้นไม้กันดีกว่า ปับ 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 ไม้เยอะขนาดนี้ ตัดไม่ทันแล้วเว้ย มีขวานที่แบบตัดมะพร้าวได้เร็วกว่านี้ไหม เอาครับ ช่องเต็มครับผม อาการเป็นยังไงช่องเต็ม ช่องเต็มอย่างนี้ทำยังไงดี ปลูกก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีนี้ก็เอาเมล็ดไปเก็บครับผม เราก็กินเพิ่ม งำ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  ก็แปรรูปนะฮะ ให้กลายเป็นโลฟให้หมด จากนั้นก็ไปเก็บซากของที่ตกอยู่นะฮะ วิหายไปแล้วอ่ะ โยนมาแป๊บเดียวหายไปแล้วนะฮะ ไอ้ลังๆอ่ะไม่ควรปล่อยไว้นะ ขยะก็ลอยมาเยอะเหลือเกิน ถ้าจะเยอะขนาดนี้นะ วิอะไรกระเด้ง ช่องเต็มอย่างนี้ทำยังไงดี ต้องไปคราฟของแล้วฮะ คราฟอะไรที่ คราฟ ต้นมะพร้าวเพิ่มนะฮะ ช่องเก็บของเต็ม เต็มอย่างนี้ทำยังไงดี ปูพื้นเพิ่มครับผม มา ปูไปยาวๆฮะ แล้วก็ขยายพื้นบริเวณนี้ แล้วผมว่าเดี๋ยวเราทำทางยาวไปบริเวณสุดขอบฟ้าด้วยดีกว่านะ อยากรู้เหมือนกันนะว่าไอเทมเนี่ยมันเกิดมันยังไงนะ มันลอยมาได้ไงนะ สงสัยมากเลยนะ เดี๋ยวต้องไปลองพิสูจน์กันดู ว่ามันเป็นยังไงนะ ข้างบนนี่คือมีมะพร้าวที่ลืมปลูกต้นหนึ่งฮะ ต่อทางไปสู่สุดขอบฟ้ากันนะฮะ จะได้รู้ว่าขยะนั้นมันลอยมาจากที่ไหนกันแน่นะ ผมเห็นแล้วมันลอยมาบริเวณนั้นเองนะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เฮ้ยฉลามมาครับผม อ๋อมาแล้ว มา มา เห็นนะ รู้นะว่าทำอะไร อย่าเชียว ซ่อมแบบนะฮะ ปับปับ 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 นี้นะฮะ เราจะมาตัดต้นไม้กัน ถามว่าสนุกไหม ไม่ โอเค ข้างล่างนี้ อีกหลายต้นเลย โอ้ย เฮ้ยฉลามมา นี่ออกไปออก ไปออกไปตายครับผมแห้งซะไอ้หลาม ซ่อมพื้นแป๊บนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าตรงไหนนะที่ไอเทมมันมันเกิดฮะเดี๋ยวเราดูกัน รอดูใหม่นะฮะ แถวนี้ปะ ลองดูใหม่นะฮะมันจะโผล่มาบริเวณไหน ดูกันดีกว่าฮะ อุ้ยมันโผล่ไงตรงนี้แล้ววะ โอเค ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ ตรงนี้แล้วกันฮะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยแหละเออ มีอีกไหมรู้สึกว่า ใบปลาหมดอีกแล้วนะฮะใบแทสโอเคตรงนี้เราเฉาะออกนะฮะทำที่ล็อกอย่างนี้โอเคสุดยอดดูดีกว่าว่าจะดักไอเทมได้ดีกว่า บริเวณบ้านเก่าหรือเปล่านะฮะ นี่ไง มันดักแบบว่า เกิดปุ๊บติดล็อกเลยนะฮะทันที ทำให้แบบว่าทรัพยากรค่อนข้างเฟอแบบสุดติ่งนะฮะเหล็กโยนทิ้งเลยแล้วกันอะไรจะเยอะขนาดนั้น แล้วก็ทำแห่เพิ่มฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ นะเดี๋ยวเราต้นไม้โตอีกสักเซตหนึ่งนะน่าจะรู้เรื่องอืมแป๊บเดียวของขนาดนี้เลยเนี่ย คือเราสามารถวิ่งมาเก็บได้ที่ปลายต้นสายเลยไงไม่ต้องรอมันลอยนะฮะมันน่าจะเกิดเร็วกว่าเดิม เฮ้ยฉลามมากัด อย่าไก่ขนาดนี้กลับมาไม่ทันเว้ย กลับไม่ทัน ไอ้หลามไอ้หลามนั่นไง ไม่ละสร้างใหม่ได้ ถ้าฉลามมากัดตรงนี้คือกล่องนี่ร่วงเลยนะเนี่ย นะแต่ไม่เป็นไรนะฮะเราไม่กลัวของหายอยู่แล้ว อย่าไปกลัวนะฮะทีนี้ เรามาตัดต้นไม้กันดีกว่านะฮะอีกแล้ว บ้าไปแล้ว ปักปัก โอ้ย เดี๋ยวผมจะตัดมะพร้าวเซตสุดท้ายแล้วนะเพราะว่ารู้สึกว่าเกมนี้จะตันแล้วนะ ไอ้ฉลามมา อ๋อปล่อยมันกัดไปแล้วกัน เราจะไปวางให้มันไกลที่สุดเท่าที่ทำได้ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะฮะ เพราะว่ารู้สึกว่าเกมนี้น่าจะตันเพียงแค่นี้นะ โอเค ตอนนี้หมดแล้วนะ เดี๋ยวเราครับเพิ่มอีกนิดหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ไกลขนาดนี้ยังไปได้อีกนะฮะ ค่อนข้าง Open World ขั้นสุดเกมนี้นะ ไกลมาก เดี๋ยวเราหยิบของเซตสุดท้ายตรงนี้นะ ไอเทมเยอะนะฮะ เยอะแยะเลย แต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ ใบแชทได้น้อยมากเลยโอเค เราได้อะไรเพิ่มมาฮะ ได้ลบเพิ่มมาเก้าอันนะ เท่ากับว่าวางได้อีกเก้าช่องนะฮะ มันไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะไปทำไมขอบโลก โอเค มันไกลมากเลยนะฮะ ปึ๊บ โอเคนะฮะ ก็ผมสามารถมาได้สุดเพียงแค่นี้นะฮะ เนื่องจากว่าเล่นมานานแล้วนะฮะ เกมนี้ ถ้าเกิดอยากให้เล่นต่อก็คงต้องรออัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีอะไรให้ทำแล้วตันแล้วนะฮะ อาหารก็เฟ้อ ไม้ก็ได้เรื่อยๆนะ แถมก็ไม่มีอะไรทำ <laughs> โอเค ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ที่เข้ามารับชมกันนะฮะ สำหรับเกม Raft นะฮะ ถ้าเกิดมีอะไรอยากให้เล่นก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มได้นะ ถ้าเกมนี้อัปเดต ก็อย่าลืมมาเตือนกันด้วย ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะ คลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ